จ้าเอ๋พร้อมกินแล้วนะครับผม สูตรนี้ เป็นสูตรแป๊บนึงนะครับ ต้องมีโพยพอดีไปปริ้นมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เดี๋ยวกันนะ สูตรน้ำผักสูตรดีท็อกของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนผสมมะระ1ลูกนะครับแอปเปิ้ล1ลูก แตงกวา1ลูกพริกหยวก1ลูกแล้วก็เอาไปปั่นคัดแยกกากนะครับ ก็คัดแยกกากไปที่เรียบร้อยได้มาเป็นน้ำแบบนี้เป็นน้ำ ผักสูตรดีท็อกของญี่ปุ่น เป็นการ ดีท็อกนะเปิ้นว่าจะอ่านนะครับเขาบอกว่ามันจะดีท็อกได้แต่บ่แต่บ่ฮู้นะครับเปิ้นเป็นการวิจัยแล้วเปิ้นเขียนเป็นสูตรมานะครับ เราจะลองมาชิมพร้อมๆกันนะครับว่ารสชาติมันจะใจได้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะอึกๆเข้าไปนี่เราก็ต้องแบบว่าชิมก่อนนะฮะ เดี๋ยวกันนะ ผมได้รสชาติ ฝาดๆนิดๆนะครับของมะระนะครับแล้วก็ได้รสชาติของแตงกวานะครับ ได้กินแอปเปิลเขียวเล็กๆนะครับ แอบมีเผ็ดนิดๆนะครับนิดๆนิดเดียวเท่านั้นเป็นของพริกหยวกเนาะ สรุปแล้วกินได้นะครับ กินแล้วบัดตายแน่นอน พร้อมนะครับเพื่อสุขภาพที่ดี ดูดีไปด้วยกัน
รวยรวยรวยเมื่อไหร่จะรวยกับเขาบ้างหนี้สินนี่รุงตุงนังแค่กินลำพังนะก็
ลำแต่ มันลืมนะครับ ลำ <laughs> ลำแต่ <coughs> ล้างคอสักหน่อย ล้างคอสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ลืมนะครับทาน น้ำผักเพื่อสุขภาพแล้วปิดท้ายด้วย โซเทล1เม็ดก่อนนอนนะครับสุขภาพผิวดีสุขภาพกายเยี่ยม กองเดียวจบขอบคุณครับ
รวยรวยรวยเมื่อไหร่จะรวยกับเขาบ้างหนี้สินนี่รุงตุงนังแค่กินลำพังนะก็ยังไม่พอค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์ที่ใช้ได้แค่มิสคอ สิ้นเดือนหน้าหงิกหน้างอกุลีกุจอจ่ายพันละวัน